เวย์น รูนี่ออกมาให้สัมภาษณ์ตอบกลับโรนัลโด้พร้อมชูเมสซี่เหนือกว่าโดเพราะเหตุนี้ เวย์น รูนี่อดีตกองหน้าของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังโดนโรนัลโด้เนี่ยให้สัมภาษณ์วิจารณ์เหน็บแนมไปก่อนหน้านี้นะครับโดยเจ้าตัวยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่สร้างความประหลาดใจและสนับสนุนให้สโมสรเนี่ยลงโทษโรนัลโด้เมื่อได้ดูบทสัมภาษณ์ฉบับเต็มแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้เลยครับว่าก่อนหน้านี้โรนัลโด้เนี่ยได้ทิ้งบอมไว้หลายประเด็นเลยนะครับหลังจากที่เขาให้สัมภาษณ์กับเพียร์สมอร์แกนซึ่งเรื่องที่เขาให้สัมภาษณ์ก็เกี่ยวกับสโมสรเกี่ยวกับเอริกเทนฮากที่ไม่ให้ความเคารพตัวเองนอกจากนั้นนะครับโรนัลโดยังเผยด้วยว่าทั้งเวย์น รูนี่และแกรี่เนวิลเนี่ยเป็นแค่เพื่อนร่วมงานไม่ได้สนิทกันแต่อย่างใดแถมโรนัลโดยังบอกนะครับว่าที่รูนี่ชอบมาวิจารณ์ตนเนี่ยเพราะรูนี่อิจฉาที่โรนัลโดยังเล่นในระดับสูงได้อยู่และล่าสุดนะครับรูนี่ที่เวลานี้เป็นกุนซือให้กับ ดี ซี United สโมสรในเมเจอร์ลีกของอเมริกาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ตอบกับโรนัลโดนะครับโดยให้สัมภาษณ์ผ่าน ซี เอ็น เอ็น ว่า อ๋อคริสเตียโน่เป็นนักเตะชั้นยอดเขาและลีโอเนลเมสซี่เนี่ยน่าจะเป็นสองนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วมันไม่ใช่คำวิจารณ์สิ่งที่ผมพูดคือมันเป็นเรื่องของอายุที่มาหาเราทุกคนคริสเตียโน่กำลังพบว่ามันยากที่จะรับมือกับเรื่องนี้เขาให้สัมภาษณ์และมันก็ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกบางความเห็นก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่บ้างอย่างไรก็ตามผมมั่นใจว่าแมนยูไนเต็ดจะจัดการกับเรื่องนี้เมื่อพวกเขาได้เห็นบทสัมภาษณ์ฉบับเต็มและลงมือดำเนินการใดๆก็ตามที่พวกเขาจำเป็นต้องทำ เวย์น รูนี่เผย อ่ะถัดมานะครับรูนี่เนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับอีกสื่อหนึ่งนะครับนั่นก็คือ The Times ครับสื่อจากเมืองผู้ดีโดยเขาเนี่ยได้เผยว่าเมสซี่เนี่ยเก่งกว่าโดเป็นเพราะว่าเมสซี่เนี่ยมีคุณภาพโดยรวมที่โดดเด่นกว่าขณะที่โรนัลโดออกแนวเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำประตูพร้อมเชื่อว่าอาร์เจนตินาคือตัวเต็งแชมป์ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครั้งนี้อ๋อทุกคนมีมุมมองที่ต่างกันออกไปเกี่ยวกับเมสซี่และโรนัลโดผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วผมคิดว่าเมสซี่คือนักเตะที่เก่งที่สุดซึ่งเป็นนักเตะที่คล้ายกับเมสซี่แต่ถึงขนาดนั้นเมสซี่ก็ยังเป็นนักเตะที่เก่งกว่าเขาทำได้ทุกอย่างไม่ว่าจะทั้งการคุมเกมการเลี้ยงบอลการแอสซิสต์ขณะที่โรนัลโดออกแนวเป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำประตูมากกว่านอกจากนี้นะครับเวย์น รูนี่ยังได้เสริมนะครับว่าอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นทีมเต็งแชมป์ในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้โดยเขาเนี่ยได้ชี้ว่าเออสำหรับผมแล้วอาร์เจนตินาเป็นเต็งแชมป์รอบนี้พวกเขาไม่เหมือนกับปี สองพันสิบแปด ตอนนี้พวกเขามีนักเตะเก่งๆหลายคนอยู่รายล้อมลิโอเนลเมสซี่อย่างเช่นเลาตาโรมาร์ติเนส เลอันโดเปเรเดส โรดริโกเดอปอลและแน่นอนอังเคิลดิมาเรียการได้แชมป์โกปาอเมริกาก่อนหน้านี้จะทำให้พวกเขามีความมั่นใจที่ดีและทำให้พวกเขาคลายความกดดันได้นิดหน่อยแถมสภาพอากาศก็จะเข้ากับพวกเขาด้วยเวย์น รูนี่เผยและนั่นแหละครับก็คือบทสัมภาษณ์ของเวย์น รูนี่นะครับแล้วทุกคนนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน